ท่านสบตหมู่ที่ 9 ครับผม ท่านทองใบสารภาพนะครับครับผม ส่วนฝั่งด้านนู้นสาวๆสวยๆนั้นเป็นมาจากโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลเขินนะครับเจ็บป่วยปวดหัวตัวร้อนนะครับต้องการยาให้ไปดูแลนะครับดูแลใจก็ได้ใช่ไหมครับได้นะครับครับโอกาสต่อจากนี้ครับขออนุญาตเรียนเชิญท่านประธานในพิธีบริหารส่วนตำบลเขินประธานในพิธีได้เกียรติกล่าวเปิดงานประจำปีวัดแสงจันทร์และกล่าวเปิดการแสดงสาวน้อยลำเพลินโชว์เสียงปรบมือด้วยครับ
เรียน นายใยลักษณ์ชันโทกำนันตำบลเขิน ทาง ผู้ใหญ่ทั้ง 12 หมู่ ท่านรองผู้กำกับ สถานีภูธรอำเภอน้ำเกลี้ยง ท่านรองนายกทั้งสองท่าน ท่านเลขา ท่านสมาชิกสภาแพทย์ประจำตำบล แล้วทางคุณหมอ แล้วก็ขอบคุณทาง คุณยงพงษ์รุ่นวันนี้มาให้เกียรติกับพี่น้องชาวตำบลเขิน และผู้นำชุมชนท้องถิ่นท้องที่ และพี่น้อง ชาวบ้านตำบลเขิน และหลายๆหมู่บ้านหลายๆตำบลหลายๆอำเภอวันนี้สวัสดีครับ สำหรับวันนี้ ผมดีใจนะครับที่เห็นพี่น้องเริ่มทยอยเข้ามาซึ่ง ทางสำนักสงฆ์ แสงจันทร์ ได้จัดให้มีหมอลำวันนี้เพื่อ หาทุนสร้าง กุฏิหลังใหญ่ถ้าพี่น้องเคยมา วัดแสงจันทร์ก็จะเห็น กุฏิหลังใหญ่สวยงามตอนนี้ สร้างไปได้ประมาณ 50% ซึ่งวันนี้พี่น้องมาดูหมอลำได้ความสนุกแล้วก็ได้บุญด้วย นะครับซึ่ง ผมในนามนายกองค์การบริหารส่วนตำบลเขินซึ่งคอยดูอยู่ชิดใกล้ตลอดนะครับขอบคุณทางท่านกำนัน ทางท่านผู้ใหญ่ แล้วก็ทางสมาชิกสภาพร้อมคณะผู้บริหารแล้วก็ทางสภ.น้ำเกลี้ยง แล้วก็พี่น้องทุกๆคนที่ให้ความร่วมมือพี่น้อง ทางนู้นมีชมรมเสี่ยวของท่านนายกเข้ามาเยอะวันนี้มาช่วยงานนะครับขอบคุณทุกภาคส่วนขอบคุณทางโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลเขินของเรานะครับส่งวันนี้ คุณหมอมา ดูนะครับแล้วก็ขอบคุณทาง ทุกภาคส่วนเลยนะครับแล้วก็ ที่สุดที่มีหมอลำวันนี้คือเจ้าวาดสำนักสงฆ์แสงจันทร์พร้อม พระคุณเจ้า วัดแสงจันทร์ที่ให้มีหมอลำแล้วก็ผม เราก็ช่วยประสานงานกันตลอดนะครับซึ่ง ขอบคุณมากเลยทุกภาคส่วนวันนี้ ก็ขอขอบคุณ พี่น้องท่านใดที่ ยังไม่ซื้อบัตรซื้อตั๋วก็ขอเรียนเชิญนะครับซึ่งเป็นงานบุญ ในการสมทบทุนสร้างกุฏิหลังใหญ่ของสำนักสงฆ์แสงจันทร์นะครับไม่นานคงจะได้เป็นวัดแสงจันทร์ตอนนี้ จะได้ข่าวดีอาจจะ ปีหน้า นะครับตอนนี้ทาง เจ้าวาดก็จ้าง บอยสิริใจเรียบร้อยแล้วนะครับใจเกินร้อยในวันที่ 13 เมษายนปีหน้าก็มีอีกนะครับก็ปรบมือให้ตัวเองปรบมือให้พี่น้องชาวตำบลเขินปรบมือให้ ทุกภาคส่วนที่มีส่วนร่วมถ้าไม่มีทางท่านกำนันทางท่านผู้ใหญ่บ้านสมาชิกสภาแล้วก็ วันนี้ขอบคุณทุกภาคส่วนเลย สุดท้ายก็ขออำนวยอวยพรให้คณะผู้จัดแล้วก็พี่น้อง รวมทั้งที่ยืนอยู่บนเวที แล้วก็พี่น้องที่อยู่ด้านล่างเวทีแล้วก็ที่อยู่ด้านนอกที่มาชมหมอลำวันนี้ก็ขอให้มีความสุขความเจริญคิดสิ่งใดก็ขอให้สมใจปรารถนาดูหมอลำถึง6 โมงเช้าแล้วก็ขอให้เดินทางกลับบ้านโดยสวัสดิภาพนะครับอย่าเพิ่งกลับดูหมอลำซึ่งวันนี้หมอลำรุ่นใหม่ว่าดูยังไงนะครับผมก็ได้คุยกันแล้วว่าถ้า แสดงดีจะจองไว้ปีหน้าอีกนะครับ ปีใหม่เลยนะครับคิดว่าเพราะนั้นวันนี้ ก็ขอบคุณได้เวลาสมควรแล้วผมขอเปิดการแสดงหมอลำนะครับ สาวน้อย ลำเพลินโชว์ณบัดนี้ขอบคุณมากครับ
เสียงปรบมือให้กับท่านประธานในพิธีครับท่านสมพงษ์จันทร์เพชรนายกองค์การบริหารส่วนตำบลเขินครับโอกาสต่อจากนี้ขออนุญาตเรียนเชิญท่านกำนันใจรักจันโทครับกำนันตำบลเขินครับได้เกียรติพบปะกับพี่น้องประชาชน
เรียนท่านนายกนะครับนายสมพงษ์นะครับและท่าน กิติศักดิ์ทองลือนะครับรองผู้กำกับการสภ.น้ำเกลี้ยงนะครับ นะครับท่านนายกประสานครับทางปกครองทางเจ้าหน้าที่สภ.น้ำเกลี้ยงนะครับได้เอาเจ้าหน้าที่มาดูแลให้พี่น้อง ดูแลความสงบนะครับเพราะฉะนั้นนะครับสำหรับวันนี้นะครับการจะสนุกสนานหรือการทะเลาะวิวาทนะครับท่านถือว่าท่านผิดกฎหมายทำผิดระเบียบกฎหมายนะครับท่านจะถูกดำเนินคดีนะครับก็คือจะถูกปรับค่าหมอลำ300,000 บาทนะครับท่าน ลูกๆหลานๆเยาวชนนะครับก็ขอให้ อย่าสั่งความวุ่นวายนะครับอย่าสั่งความ ก่อกวนนะครับให้สนุกอยู่ใน ขอบเขตในการความสนุกบ่ห้ามนะครับแต่ว่าอย่ามีเรื่องมีเล่านะครับท่านเป็นมีเรื่องนะครับ เจ้าหน้าที่จับได้กล้องวงจรปิดจับได้นะครับก็ต้องดำเนินการตามระเบียบตามกฎที่ตั้งไว้นะครับอันนี้ผมก็ขอฝากนะครับบ่อยากให้ลูกหลานเฮาต้องมาเสียเงินบ่ต้องให้ลูกหลานเฮาต้องมาสร้างให้เฮ็ดให้หมู่บ้านเฮาได้
เปิดร้านแล้วมันจะมา
เสียประวัติเพราะว่า
โอ้ที่ว่าเปิดเนี่ยเปิดอยู่บึงกาฬ
คันลูกหลานเฮาให้ความร่วมมือนะครับการจัดงานต่อไปนะครับก็จะมีไว้เรื่อยๆนะครับผู้จัดงาน
เปิดอยู่เฮือนเลย
แล้วก็ผู้ ฝ่ายปกครองนะครับท้องที่ผู้ใหญ่บ้านโดยเฉพาะผมนะครับ
เห็นเหมียววาย ผู้ใดเบิ่งอยู่หั่น
ผมก็จะสบายใจนะครับก็ถือว่าขอฝากให้ลูกหลานซอยกันนะครับเยาวชน
เบิ่งให้ จ้างลูกน้องนำบ่
นะครับโดยเฉพาะนะครับอยู่ในงานนะครับก็ขอให้
เบิ่งช่วยกันอยู่เนาะ
สนุกสนานให้
เบิ่งผู้เดียวแล้วไม่ได้ค่อยใจ
อุ๊ย
อยู่ในขอบเขตนะครับผมก็
คือสิเบิ่งทัน
ในช่วงนี้ก็ในช่วงปีใหม่นะครับก็ขอให้ทุกท่านนะครับ
ได้มือละ พันกว่าบาท
สนุกสนานในมื้อนี้ถือว่าเป็นของขวัญปีใหม่นะครับให้ทุกท่าน อยู่ดีมีแห้งนะครับมีเงินทองไหลมาสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับ
เกษียณแล้ว
เบิ่ง
มีแนว
หมอลำให้มีความสุขนะครับปราศจาก การทะเลาะวิวาทนะครับ คงจะพบปะกับพี่น้องไว้เพียงแค่นี้นะครับสวัสดีครับ
ครับผมเสียงปรบมือให้กับท่านใยลักษณ์จันโทครับกำนันตำบลเขินครับขอบพระคุณครับเสียงปรบมือให้กับท่านประธานในพิธีและผู้นำชุมชนทุกท่านครับปรบมือ ขอบคุณมากครับสาวน้อยลำเพลินโชว์เตรียมตัวได้เลยนะครับ และเหนือสิ่งอื่นใด งานในวันนี้จะเกิดขึ้นไม่ได้ถ้าไม่มีพี่น้องผู้ซื้อบัตรซื้อตั๋วเข้ามาชมเข้ามาเชียร์ในวันนี้ท่านคือผู้มีอุปการะคุณท่านคือผู้มีพระคุณอันยิ่งใหญ่ขอให้ท่านรวยรวยรวยขอให้ทุกท่านโชคดีมีโชคโชคดีมีชัยทั้งไปและกลับนอนลาไปในเงินหมื่นนอนตื่นในเงินแสนนอนแต่แค่ในเงินล้านรับแล้วก็ให้ลอยล้านไหลเข้ามารวยรวยทุกท่านครับมี iPhone เท่าไหร่ละ10ชั่วโมงนี่16 บาทมี iPhone 16 Pro Max ใช้ทุกคนครับขอบคุณและสวัสดีครับส่งต่อให้กับสาวน้อยลำเพลินโชว์